ออเดอร์นี้ สิบ ต้นนะครับ ส่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เก็บมาให้ตรงนี้แหละ สดๆเลย สดมากนะครับ ต้นพันธุ์ไซส์เท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับ ฝักกระจับนะครับ รูปร่างแบบนี้นะ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ต้นพันธุ์ไซส์นะครับ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่เหมาะแก่การขยายพันธุ์มากที่สุดนะครับ ความยาวจากยอดถึงจุดที่เราตัดเนี่ยประมาณ สอง ฟุตนะครับ ประมาณนะ พอไปถึงก็ปลูกได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการปลูกถ้าใครไม่รู้นะครับ วิธีปลูกนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับ จับรากนะครับ รากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีปลูกต้นกระจับง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูกทักมาสอบถามได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ติดฝักแล้วนะครับ มีฝักน้อยๆแล้วเห็นปะมีอยู่สองฝักนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เห็นชัดหน่อยนะครับ นี่คือฝักกระจับนะครับ ฝักน้อยๆยังอยู่เลย